สวัสดีค่ะ พบกับเล่ม2นะคะของ사회통합프로그램 คลิปนี้ก็จะเป็นบทที่1ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะที่จะเรียนก็คืออีราโกฮาดะนะคะ อีราโกฮาดะเนี่ยก็จะเอามาวางติดที่หลังคำนามนะคะเพื่อจะบ่งชี้ นะใช้ในการ เรียกชื่อนะคะหรือว่าขานชื่อกล่าวชื่อของคนหรือว่าสิ่งของ ดูจากตัวอย่างประโยคกันนะคะ 이 음식을 베트남 말로 뭐라고 해요? ก็คือ อันเนี้ยเป็นกรรมนะก็คืออันนี้ฮาดะเนี่ยก็แปลว่าเรียกกัน เรียกชื่ออาหารนี้เป็น ภาษาเวียดนามว่าอะไร 베트남 말로 포라고 해요 เรียก เป็นภาษาเวียดนามนะเรียกเป็นภาษาเวียดนามว่าโฮ นะคือเรียกว่าเนี่ยเราใช้กรณีแยกแบบนี้ก็จะดีกว่า ใช้วางติดหลังคำนามเท่านั้นนะคะทีนี้วิธีการเอามาวางติดหลังคำนามก็คือเราจะต้องดูที่ตัวสะกดของพยางค์สุดท้ายของคำนามด้วยถ้าพยางค์สุดท้ายของคำนามเนี่ยมีตัวสะกดเราก็จะใช้เป็นอีราโกฮาดะถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็ใส่เป็นราโกฮาดะนะคะ ตามตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าคำที่แปลว่าลูกพลับเนี่ย เราก็ใช้เป็นคำนิราโกฮาดะเรียกว่าลูกคำอย่างเงี้ยผู้เอ็นก็จะเป็น ชื่อว่าเรียกว่าอะไรเนี่ยชื่อว่าผู้เอ็นเนาะ ต่อมา printer อันนี้ก็คือเรียกว่า printer หรือว่ามีชื่อว่า printer พักซึงกีส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนเนี่ยเราก็น่าจะใช้เป็นชื่อว่าแต่ถ้าสิ่งของเราใช้เป็นเรียกว่าก็ดีนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคนเราคงไม่ใช้แบบว่าคนนี้เรียกว่าอะไรต้องเป็นคนนี้ชื่อว่าอะไรแต่ถ้าสิ่งของก็จะเป็น อันนี้สิ่งนี้เรียกว่าอะไรหรือจะใช้เรียกสิ่งของว่าอันนี้ชื่ออะไรปกติถามชื่อสิ่งของใช้เป็นเรียกน่าจะดี แล้วแต่ความสะดวกในภาษาไทยนะคะแต่ความหมายคือเป็นการบ่งชี้ชื่อนะคะของสิ่งของหรือว่าคนนั่นเอง การเติม อึนนะคะปัจจัยเปลี่ยนสภาพนะคะ เปลี่ยนสภาพของคำคุณศัพท์นะคะ เมื่อเรานำ ปัจจัยเปลี่ยนสภาพตรงนี้ มาเติมหลังคำคุณศัพท์เนี่ย มันก็จะ ทำให้ ไอ้คำคุณศัพท์เนี่ยกลายเป็นคำนามนะคะกลายเป็นคำนามแล้วก็ มันจะใช้แสดงในการระบุความพิเศษเฉพาะเจาะจงให้กับคำนามที่เอามาตกแต่งนะคะ แล้วการเติมปัจจัยอึนเข้าไปเนี่ยก็เพื่อทำให้คำคุณศัพท์เนี่ยเปลี่ยนคุณสมบัติเป็นคำขยายคำนามนั่นเองอ่ะมาดู 왠지 하노이는 어떤 곳이에요? คำว่า 어떤 เนี่ย 어떤 เนี่ยเดิมเป็นคำคุณศัพท์ก็คือ อ ก็ ค่ะนะคะก็คืออย่างไรนะอย่างไร พอเอามาวางไว้ข้างหน้าคำนามกฎเนี่ยเป็นคำนามนะวางไว้หน้าคำว่ากฎเนี่ยเพื่อที่จะจำกัดนิยามนะคะของคำว่ากฎสถานที่เนี่ย สถานที่อย่างไรนะสถานที่แบบไหน ฮานอย เป็นสถานที่แบบไหนเป็นสถานที่เช่นไรนะคะฮานอย는 베트남에서 제일 큰 도시예요. เมืองฮานอยเนี่ย เป็นเมืองใหญ่ เป็นเมืองที่นะที่ใหญ่ที่สุด ในเวียดนามนะคะฮานอยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม วิธีการนะคะวิธีการเติม อึนหรือว่าเติมนีอึน ก็คือคำ คุณศัพท์เนี่ย มันก็จะมีรากคำของมันเนาะ คำก็เรียกอะไรคำที่เป็นรากศัพท์นะ ทุกตัวก็จะมีดะเราก็ตัดดะทิ้งตัดดะทิ้งทุกตัวเลยตัดดะทิ้งตัดดะทิ้งตัดดะทิ้งให้หมด แล้วก็มาพิจารณาที่ตัวสะกดกรณีที่มีตัวสะกดเนี่ยโดยทั่วไปก็จะเติมอึนนะคะมีตัวสะกดเราก็จะเติมอึนเข้าไป นบตะมีตัวสะกดก็เป็นโนพื้น ทีนี้ พิเศษนะคะกรณีที่ตัวสะกดเป็นตัวพิอึบอย่างเงี้ยคากับตะเนี่ยพิอึบเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นอูก่อนอันนี้คือข้อยกเว้นอันนี้ที่ไม่ปกติ แต่ไม่ใช่พีอึบทุกตัวนะคะคำพวกนี้จะต้องจำนะคะต้องจำว่าตัวไหนเปลี่ยนตัวไหนไม่เปลี่ยนเนี่ยอันดับแรกจำตัวที่เปลี่ยนไปก่อนเพราะว่าไอ้ตัวที่เปลี่ยนนะมีไม่กี่ตัวนะคะดังนั้นถ้าเราเจอในหนังสือเรียนบทเรียนเนี่ยเขาก็จริงๆคนที่แต่งหนังสือเนี่ยเขาก็จะพยายามยกคำศัพท์ที่มีการเปลี่ยนสภาพอย่างเงี้ยมาให้เราดูจะได้จำได้นะคะ คากัปตะก็จะเปลี่ยนเป็นคากาอุนนะคะเปลี่ยนอูแล้วทีนี้มันปกติโดยทั่วไปมีตัวสะกดเราจะต้องเติมอึนใช่ไหมแต่ว่าพอเราเปลี่ยนสระเปลี่ยนที่อึบเนี่ยเป็นอูแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวสะกดมันก็เลยต้องเข้าข่ายเอาตัวสะกด เรามีอึนมาเป็นตัวสะกดแทนนะคะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นคากาอุนนะส่วนตรงนี้กรณีที่ตัดดาทิ้งแล้วไม่มีตัวสะกดเราก็ใส่มีอึนเป็นตัวสะกดให้ได้เลย ดังนั้นอันนี้ก็จะ ถ้าดูให้ดีมันก็จะคาบเกี่ยวกับตรงนี้ซะมากกว่านะแต่ว่าเนื่องจากมันมีตัวสะกดเขาต้องการอธิบายนะคะว่าการแปลงร่างของตัวสะกดเนี่ยต้องเปลี่ยนจากพีเป็นอูก่อน พิสดะก็เป็นพิสันเกคือทาดะก็แปลว่า เกก็จะเปลี่ยนเป็นเกคือทันนะคะแต่ทีนี้มันจะมีข้อยกเว้นอีกข้อหนึ่งที่ต้องจำนะคะกรณีที่ตัดดะทิ้งแล้วพบว่าเป็นอิตะออปตะอิตะออปตะไม่ว่าจะขึ้นเป็นมัชชิตะเชมีอิตะหรือว่าเชมีออปตะมัชชิออปตะอะไรที่มันมีอิตะออปตะด้วยเนี่ยเราจะเติมหนึ่งเท่านั้นนะคะหนึ่งเท่านั้น เป็นข้อยกเว้นนะคะเพราะข้อยกเว้นเนี่ยเราต้องจำสักนิดหนึ่ง อันนี้จำไม่ยากเพราะมีแค่2ตัวแต่ต่อไปเนี่ย ที่เป็นคากัปตะเนี่ยที่เป็นพีอุปสระอูเนี่ย จากที่แปลงเป็นสระอูเนี่ย อันนี้ต้องจำเป็นรายตัว เพราะมันจะมีคำที่ไม่เปลี่ยน อย่างเช่นคำว่าชบตะ ชบตะไม่เปลี่ยนนะคะ ฉับตะ อนาคตเราเจอฉับตะ ฉับตะก็ไม่เปลี่ยน อย่างเงี้ย พวกนี้เราจำไอ้ตัวนี้ด้วยกันนะจำตัวที่เปลี่ยนไป